สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีอย่างหาที่สุดไม่ได้แล้วนะครับผมในการตามหาหนึ่งในจี้นะครับผมที่เข้ามาใหม่ในอีเวนต์นี้เนาะให้ทุกคนทายกันนะครับผมว่าลุงนั้นจะตามหาจี้อะไร ลุงจะไม่บอกนะครับผมจนกว่าจะสุดท้ายของคลิปเนาะอ่าฮะและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผมหนึ่งวันถ้วนก็ได้ของฟรีมาแค่หนึ่งอันนะครับผมคือแปลนก่อสร้าง A แล้วก็ที่ผ่านมานะครับผมมีคนคอมเมนต์บอกลุงมากมายเลยว่าอีเวนต์นี้มันง่ายนะครับผมปิด ห้าพัน ก็ปิดแล้วอะไรประมาณนั้นนะ หนึ่งหมื่น ก็ปิดตั้งสองจี้อย่างเงี้ยแต่จะหาทำไมสองจี้ เพราะว่าอีกหนึ่งจี้ มันก็ได้ใช้นะครับผมแต่มันไม่มีก็ได้เนาะโอเคนะครับผมเราก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่า อ่าบอกไว้ก่อนนะลุงไม่ได้เอาน้องมาเล่นกับคิมูลนะครับผมลุงเอารอไปเล่นกับตัวอื่น ซึ่งตัวอื่นไม่รู้ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับผม คะแนนของขวัญก่อนเลย โอเค อุ้ยได้เลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันได้ง่ายจังเลยครับ อุ้ยขนลุก แล้ว A บวกล่ะ เออ แล้ว A บวกลุงล่ะ อ่ะกดไป กดจิกดจี้ กดไปให้หมดเลยนะครับผม อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือ ถ้าเหลือเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันแบบ เออเสียดายของเนาะ โอเค เรียบร้อย อีกไหมล่ะ อีกนะครับผม อีกสองอัน อีกหนึ่งอัน อืม รู้เลยนะครับผมว่าปัญหาของลุงน่าจะอยู่ที่ A บวก เนาะ จึ๊บ ไม่มี เอาออกมาแค่ห้าเหรอ A บวกไหม A บวก แต่ไม่ใช่นะครับผม A บวกไหม A บวกไหม ไม่ใช่ A บวกไหม ไม่มี A บวกไหม แต่ A มีแล้วหนึ่งอัน เราต้องหา A บวกกี่อันนะ สิบใช่ไหม สิบป่ะ ลืม <laughs> โอเค อ่ะ กดไปก็แล้วกัน อ่ะ กดไป เรียบร้อยนะครับผม S มาครับ แต่มันไม่มีโอกาส S ที่เป็นหมวกก่อสร้างป่ะ เออ S ที่เอาไปแลกของ ของ ของอีเวนต์เราอะมันไม่มีโอกาสการ drop เนาะ โอ้ ไม่มี ทำไงดีเนี่ย ใจเย็นครับ เพิ่งสุ่มไปได้ยังไม่ถึง สองพัน จะปิดแล้วเหรอ โอ้ รีบอะไรขนาดนั้นเรา ไม่มีเลย ถ้าเกิดว่ามีมันจะมีคำข้างบนนิดๆหน่อยๆ ถ้าเกิดว่าใครสังเกตอะนะ เออ ลุงก็จะไม่ตกใจอะไรนะครับผม เพราะว่าลุงรู้สปอยอยู่แล้วว่าจะได้หรือว่าไม่ได้ จึ๊บ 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 ไม่ได้ครับผม ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ได้ก็สุ่มต่อครับ ไม่อยากอยากอะไรขนาดนั้นสำหรับอีเวนต์แบบนี้ ผ่านอีเวนต์น้อง เอ่อคีมุนมาได้อะ อีเวนต์อื่นก็ไม่น่าเลวร้ายไปกว่าอีเวนต์น้องคีมุนนะครับผมเพราะว่าไหนจะ bug ไหนจะ bug แล้วก็ไหนจะ bug มีแค่นี้เลยแหละ มีแค่ bug bug แล้วก็ bug นะครับผมโอเค สนใจแต่จี้ A บวกครับผมไม่สนใจจี้ A ครับนะเดี๋ยวพูดอย่างนี้เดี๋ยวจี้ A บวกมานะครับผมแล้วก็ไม่ได้จี้ A เลย มันก็จะเศร้าหน่อยๆเนาะโอเค เอาไม่มีนะครับผม อ๋อเมื่อกี้ลืมบอกวิธีสังเกตเนาะวิธีสังเกตนะครับผมก็คือเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีแสงเลยแสดงว่าเราไม่ได้ จี้ A บวกเลยนะครับผมดังนั้นเราก็ข้ามๆไปเถอะแต่ถ้าเป็นแสงแบบนี้อ่าเราอาจจะได้จี้ A บวกนะครับผม นี่แต่ถ้ามันไม่มีคำข้างบนขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแสงทองนะครับผมจะไม่ได้เป็นเนี่ย S อ่ะเห็นไหม เห็นอะไร ให้ดูอะไร เนี่ยคำด้านบนเห็นไหมเออมันรู้ spoil มันรู้ spoil นี่ไม่มี ไม่มี อ่ะขายนะผมของเต็มแบบเต็มแบบเต็มแบบตะโกนนะครับผมเต็ม ยังจะตะโกนอีก ลุงขอโทษ ลุงขอโทษกล่องเสียงลุงด้วยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้เสียงคงจะเป็นปกติเนาะ เพราะว่า stream เมื่อคืนเขาก็บอกลุงว่าเขาคือใครเขาคือคนดูนะครับผมก็บอกลุงว่าเสียงลุงปกติ ทั้งที่ลุงเจ็บคอมาก อืมแล้ววันนี้ก็เช่นกันลุงก็เจ็บคอมาก แต่เสียงอาจจะปกติ โอเค เฮ้ย แล้วจะไปแคร์อะไรแล้ว ไม่มีเสียงก็สุ่มอีเวนต์ได้นะครับผม ไป ลุย ไม่มี เราได้ค้อนมาสามอันเองนี่ ใช่ไหม อืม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  ค้อนอันนี้สี่ อ่ะลืม <laughs> เปิดเปิดคะแนนของขวัญยังไม่หมดเลยอะลุงรีบเหรอ่ะ ถ้าไม่รีบก็ไม่ได้ค้อนสิครับผมเมื่อกี้เขาอาจจะแย่งค้อนไปก็ได้ ลุงก็เลยแบบเอามาก่อน เออ เก่งปะล่ะ โอ้ยเก่ง เจ้าคุณคนเก่ง ฮึบยังอีก เอาละ ไม่มีเลย อ่ะเดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับผมว่าเหลืออีกกี่อันกว่าจะปิดเนี่ย ใช้หมวกซูเปอร์แค่สี่อันเองเหรอเฮ้ยเราหาค้อนแค่แปดอันจริงๆอะดิ เฮ้ย ทำไมหาน้อยขนาดเนี้ยว้าว Amazing โอเคกดหาต่อครับ เอาไม่มีอะไรเลยครับ เอามีไหมครับไม่มีครับ เอามีอะไรไหมครับไม่มีครับ เอามีอะไรไหมครับไม่มีครับเห็นไหมล่ะมีอะไรไหมครับไม่มีครับ มีอะไรไหมครับ ไม่มีครับ มีอะไรไหมครับไม่มีครับ คำมันยาวไปเนาะมีอะไรไหมไม่มีไม่มีไม่ ก็มันเป็นความว่างของการสุ่มอีเวนต์อ่ะจะให้เราทำอะไรระหว่างสุ่มอีเวนต์สวดมนต์เหรอนี่ไงมาละ ชึบ นี่ไงมาละเห็นไหมเฮ้ยเก่งปะล่ะ ไม่มีเอ้ยมี ลุงหลอดสายตาไปได้ยังไงไม่มีครับผม แล้วก็มีไหม ถ้าใช้ภาษาอื่นอ่ะชื่อเราจะขึ้นขึ้นตั้งแต่เรากดห้าสิบเพชร เออแต่นี่มันภาษาไทยมันดีเลย์นะครับผม ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเพราะว่ามีชื่อคนอื่นขึ้นด้วยมั้งมันก็เลยดูจะดีเลย์หน่อยๆ ได้ไหมไม่ได้อืม ลุงหมดไปสองพันแล้วใช่ไหม ลุงมีหมื่นสองว่ามีหมื่นแปดนะ น่าจะหมื่นสองนะเนาะ เอ้ยไม่ใช่หมื่นสองสิ เจ็ดหมื่นสองหรือว่าเจ็ดหมื่นแปด โอเค เอาไปอีก โอเคเอาไปอีก โอเค ทำไมเราไม่สุ่ม แพลตินัมกัน มันแพงอ๋อ เข้าใจละ มันแพงนะครับผมมันได้แค่อันเดียวเนาะมันไม่ได้ห้าอัน ถ้าเกิดว่าหนึ่งร้อยได้ห้าอันที่เป็น A ถึง S บวก มันก็น่าจะคุ้มนะครับผม ขนลุกอยู่ๆก็มา อีกแล้วเหรอ ไม่มี เอาหมดเอาอย่าไปที่เก็บเอาขายทั้งหมด ขายเรียบร้อยขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมใครได้อีกรอบไหม ไม่ได้แล้วนะครับผมโอเค back เอา กดเข้ามาอีก เจอเครื่องร้างตรงนี้โอเค เรียบร้อยไม่มี ไม่มี แล้วก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่รู้ <laughs> ก็ยังไม่ได้กดอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอเค พลังงานหมดแล้วนะครับผมไม่คิดว่าจะทำนานขนาดนี้ไหนบอกว่าแป๊บๆก็ปิดไง ทำไมถึงโกหกกันได้อย่างนี้ กดรัวแล้ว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  ก็ไม่มีอะไรมานะครับผม โอ้ยมาแล้วต้องสองอันเกินแล้วมั้งเนี่ยเอาลุงน่าจะได้ครบแล้วนะ เวอร์ ลุงอย่าเวอร์ อ้าวกดไป ขาดอีกกี่อัน ลุงน่าจะได้ประมาณห้าอันปะก็ขาดอีกสาม แต่ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวก็ต้องไปดูนะครับผม ขายทิ้ง อืมอีกสองอันครับ เนี่ยให้มันได้อย่างนี้สิของดงของดองของ อะไรก็ออกกันหน่อย มันก็ดีที่มันออกมานะเออ ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดีมากเลยนะเจ้าจอยอดมากเลยว้าวซ่า อ๋อว่าจะไปดูนี่นะไปดูก่อนก็แล้วกัน จะปึ๊บ โอเค ข้างล่างครับ เอ้ยเหลือสองอันจริงด้วยแล้วก็นี่เหลืออีกหนึ่งอันสรุปปิดแน่นอนนะครับผม สองอันนี้ก็ไม่น่าเกิน สองพัน หรอกมั้ง สองพัน เลยเหรอ ให้เต็มเต็มพันเดียวอะเนี่ยครบแล้วเนี่ยแปน เป็นเป็นแปน เออไม่มี ค้อนอีกสองอันโฟกัสแค่ค้อนเท่านั้นอันไหนไม่มีแสงก็คือจะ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 ผ่านไปเลยเนี่ยไม่มีแสงผ่านไป มีแสงไหมมีอ่าแต่ไม่ใช่ผ่านไปไม่ไม่มีเลย คนขายครับได้เลยครับ โอ้ไม่ใช่อีกแล้วโอ้ยออกมาสิ <laughs> แค่ปิดอีเวนต์แล้วเนี่ย เจ็บคอจะไปพักผ่อน โอเค โอเคไม่ยังไม่ได้ไปชึบชึบไปดึบ เอาอีกเอออย่างนั้นแหละเอาอีกเออเออเอาอีกเอาเพชรไปเลยไม่เอาแล้วกระดานชนวนเนี้ยขายทิ้งก่อน มันเต็ม ไม่ใช่อันนี้ออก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  อันนี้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 โอเคอ่ะทูเอากดยกเลิกกดแบ็กกด กองไม้กดเครื่องล่าง กดคะแนนของขวัญอ่าเมื่อกี้เราได้จากคะแนนของขวัญหนึ่งอันแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราขอตรงนี้อีกหนึ่งอันนะเดี๋ยวเราก็จะไปสู่อีกหนึ่งอัน ไม่น่าเกิน สองพัน อีกแล้วเลย เมื่อกี้ก็บอกไม่น่าเกิน สองพัน ไม่น่าเกิน สองพัน จะเกินแล้วเนี่ย เฮ้ย โอเคโอเคครับ โอเคครับ โอ้จริงๆก็ไม่โอเคหรอกครับพูดไปงั้นแหละไม่โอเคครับอย่างเงี้ยเหรอ ไม่โอเคครับไม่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  no โอเคไหมโอ้ว้าวจ้าไม่โอเคครับ ไปเลย โอ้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  โอ้โอ้โอ้มันมาแล้วบอกแล้วไงไม่ได้ A เกินแน่นอนถ้าเกิดว่าใครยังขาด A อยู่นะครับผม คุณจะเอาให้ยังไงแล้วมันไม่มีแลกเปลี่ยนน่ะ โอเค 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 ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยอีกสองอันสุดท้ายเองนะ โอ้ยอเล็กแซงเห็นไหมขึ้นแล้วเนี่ย โอ้ยอีกหนึ่งอัน หรือว่าครบแล้ว เฮ้ยลุงอาจจะได้ครบแล้วก็ได้ลุงอาจจะนับผิด หลอกอะไรได้ หลอกคนอื่นได้ หลอกได้นะ หลอกตัวเองนี่มันไม่ค่อยไหวนะครับลุง มันจะเกินไปหน่อย ดูอีกหนึ่งอันน่ะ <coughs> อีกหนึ่งอันกับเสียงที่กำลังจะหายไปนะครับผม ลาก่อน ไม่ซาว อืม อืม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  อืม กินน้ำนะครับผม เอ้ย เอ้ยทำไมมันไม่ให้เอา แปนเอาแปนไปแลกเป็นค้อนได้เนี่ย แปนห้าแลกค้อนหนึ่งอะ ไม่เอาเหรอ ไม่คุ้มเหรอ อ่า แปนมาอีกแล้วอ่ะ เออ แล้วแล้วยังไม่มาอีก โอ้ยอันสุดท้าย อันสุดท้ายอะไรที่สุด แปนเกินมาจะเจ็ดอันแล้วมั้ง อ้าว นี่ก็เลยไม่หยุด หยุดก่อน เอ้ยเสร็จแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะเนาะ เท่าไหร่อ่ะ เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก เก้า หก แปด หก เจ็ด ห้าพัน เลยเหรอ ทำไมแพงขนาดนั้นนะ กะปิดที่ สี่พัน นะเนี่ย อืม อ่ะ ยังไงก็แหลกเหอะ แล้วจี้ที่ลุงจะเลือกมานะครับผมได้แก่จี้ แสงล้มละลายนะครับผมจะบ้าเหรอ หยอกหยอกไปคอนเทนต์ อ่ะ ไป เอาอีกรอบหนึ่ง จี้ที่ลุงเลือกนั่นก็คือ ค้อนราชาผู้ถูกเนรเทศ เทส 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 เหตุผลนะครับผม เอ่อ เอามาเล่นกับเจวอล แล้วเจวอลล่ะ นั่นแหละคือปัญหา เรายังไม่มีเจวอล ในเซิร์ฟนี้ ก็ลุงก็บอกว่าลุงจะเอาไปเล่นกับตัวคนในอนาคตไง น้องคีมุนเซตธรรมดาก็โหดอยู่แล้ว ไม่ต้องหาหรอกอันเนี้ย เนี่ยเซตเนี้ยโหดอยู่แล้ว ส่วนถ้าใครอยาก อยากให้คีมุนโหดขึ้น แล้วก็อยาก สุ่มอีเวนต์นี้จริงๆ แล้วจะทำให้อี อี อี อีเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ คีมุนเนี่ยโหดขึ้น ก็ให้อันเนี้ย เอาลูกเต๋าทอนดับเบิลมานะ เออ ลูกบาศก์ อุปกรณ์เขียนแบบดับเบิลวิงมา มันจะทำให้คีมุนโหดขึ้น เนาะ แต่เนี้ย คิดว่าไม่ได้ทำให้คีมุนโหดขึ้นสักเท่าไหร่ แต่ทำให้ตัวอื่นโหดขึ้นนะครับผม และเราจะมาดูกันตอนที่เจวอลมาก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า ก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผมว่าลุงเสียใจมากเลยเนาะที่ลุงรวมการ์ดไว้เยอะมากแต่ลุงไม่สามารถรวมได้แล้วอีกต่อไปเพราะว่า จี เอ็ม หักหลัง จี เอ็ม คิดว่าจะยืด อีเวนต์ให้แต่ไม่ยืดให้ทั้งหมด เสียใจครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรคนเราต้อง move on เนาะอ่าฮะใครที่คีมูลยังเป็นเลเวลยี่สิบเก้าอยู่นะครับผม ลุงยังไม่มั่นใจอ่ะถ้าลุงอัพสามสิบแล้วลุงจะได้ buff หรือเปล่าเดี๋ยวลุงรอคีมูลมารอบหน้าเดี๋ยวลุงค่อยอัพเวลสามสิบก็แล้วกันเนาะ อ่าก็อย่างไงยังไงอีเวนต์นี้มันก็แค่หมวกนะครับผมอีเวนต์หน้ามันก็แค่หมวกนะครับสำหรับ buff สามสิบ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอให้ลุงหายเจ็บคอไวๆนะครับผมไปละ จุ๊บๆ